เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาอยู่กับผมเองสรวุ้น และวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า Let him go แปลเป็นภาษาไทยก็ปล่อยเขาไปนะครับ โอเค ซึ่งผมไม่รู้ว่าแมปนี้เป็นเกี่ยวกับอะไรนะ <laughs> ถ้างั้นก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่ากับแมป Let him go นะครับผม โอ้โห Let me alone อะไรวะเนี่ย โอ้ซับอย่างไวเลย แปลไม่ทัน I need to take เอ้า โอ้แปลอย่างไวเลย อะไรเนี่ย ดอกไม้ I'm taking care of it กับนายดวงอาทิตย์ By net of We Fun อันนี้คือภาพ Broken Spawn สปอนที่แตกหัก I don't remember Happy จัดอะไรแปลภาษาไม่เป็น อันนี้คือห้องครัว เอาไว้ทำกับข้าว อันนี้ชั้นวางหนังสือ หนังสือมันเยอะมาก ฉันไม่ได้อ่านมัน จนกระทั่งตอนนี้ ไม่รู้ว่าแปลถูกไหม ถ้าแปลไม่ถูกก็ขอโทษด้วยนะ <laughs> พอดีอังกฤษได้เกรด2อะเนาะ <laughs> อันนี้คือโทรทัศน์ Before you to the wit อะไรสักอย่างนี่แหละ เอาไว้ดูหนังตอนอยู่บ้าน Objective Talk to NPC 4 คน คุยกับ NPC 4 คน สวัสดีครับ เอาเมินเลยอะ โอ้ อันนี้อะไรนี่ Tabling Tabling Ring and Great Time 55 อะไรอะ คุยกับผมหน่อยได้ไหม ไม่คุย คุยกับผมได้ไหมครับ คุยกับผมหน่อย ไม่คุย เฮ้ยมันไม่มีใครคุยกับกูเลยจริงดิ ฮัลโหล ถามจริง นี่กูเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย สวัสดีครับ คุยกับผมหน่อย เอา คุยกับผมหน่อย คุยกับผมหน่อย โอ้ โอ้ย นี่ไง I don't have anything for you today หรือเปล่า เงียบเอาไว้แล้วกัน คุณ alright เนี่ย ไม่รู้จะแปลว่าคุณ alright spawn เต็ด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  update feeling โอเค ขึ้นภารกิจแล้ว คุยกับ NPC 1/4 โอเค รู้แล้วจะไปคุยกับใครดี นี่ไง ยิ้ม หน้าเวอร์ โอเคป่ะ แซด หน้าบึ้ง อะ อะไรวะเนี่ย ร้านขายของน่าจะคุยด้วยอยู่มั้ง น่าจะคุยกับเราอยู่แหละ โอเค Welcome to the you again. อืม ไม่ เหมือนจะมีเด็กผู้ชายเสื้อสีส้ม มาขโมย หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้แล้ววอลมาร์ทด้วยนะประเด็น อันนี้อะไรนี่ ไม่รู้ เปิดเข้าไป โอ้นี่ไง NPC คนสุดท้าย เหมือนเป็น ร้านขายของ Good afternoon สวัสดี ตอนบ่ายนะเด็กน้อย นายอยากจะซื้ออะไรในนี้หรือเปล่า ไม่ ฉันไม่แน่ใจ หืม นายสนใจที่จะเอา น้ำเหรอ But anywhere, take care of yourself, please. I'm not feeling well. I want to go home. เฮ้ย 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 อะไรนี่ อะไรนี่ โอ้ยโอ้ยทำไมเมา ทำไมมึน Go to sleep เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  อะไรนี่ อะไรนี่ เฮ้ย บ้านบ้านบ้านอยู่ในบ้านเฮ้ยอย่าเดินเป๋อย่าเดินเป๋เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเป๋อย่าเป๋เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยจะอ้วกโอ้ยไม่ใช่แค่มึงจะอ้วกแล้วกูจะอ้วกเหมือนกันเฮ้ย โอ้ยโอ้ย I cannot sleep with open door แม่งเอ้ยนอนไม่ได้ถ้าไม่ปิดประตู ไปนอน โอเคนสปอน เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ โลกมันช่าง มืดมิดซะไม่มี เฮ้ย เฮ้ย สปอน เฮ้ย เลือกที่นายจะไปสิบอ อ่ะไปตรงกลางแล้วกัน อ้าว ไม่ใช่ ฟืบ ฉันรู้ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด อะไรวะ น่าจะไม่ถูกกับเกมแนวเนื้อเรื่องว่ะ ไปหานายดวงอาทิตย์ก่อนแล้วกัน แต่ เชี่ย ตกใจหมด ฉันฝันร้าย อะไรวะเนี่ย โอเค คุยกับ NPC 4 คน เหมือนเดิม เหมือนฉันเจออะไรที่สุดยอดมากเลยนะเมื่อกี้ สปอน เพื่อน นายดูไม่ดีเลยนะช่วงนี้เป็นอะไรหรือเปล่า ฉันไม่เป็นไร ฉัน ได้โปรดเถอะนะอย่าโกหกฉัน ก็เห็นกันอยู่ว่า Happiness with you I may be wrong ตึ๊ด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  โอ้โห ยาวด้วย โค้ดเฟน but if they are so stop thinking about him I can understand เข้าใจเปล่า What you feeling right now but he จะ แต่โปรดเถอะสปอน เคซี่ โคซี่หรือเคซี่มัน Don't look at me อย่ามองหน้าฉัน อย่ามองหน้าฉันล่ะ You scare me เอ้า ไล่กูเฉยเลย เออ ว่าไง How your day going? You look it's not good at all. มัน ไม่มีอะไรทางนั้น ฉัน สบายดี เหรอ ฮะ อ้าวหน้าบูดมากๆ หน้าเหวอ แลบลิ้น Why are you looking at me like that? อะไรวะ เอ้า โอ้ <laughs> หน้าฉันมีอะไรตลกมากนักหรือไง เอาอีกแล้ว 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 I'm not feeling well. ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยอ่ะ ฉันต้องรีบกลับบ้าน เอาอีกแล้ว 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 เป็นโรคไม่เข้าสังคมหรือไงวะ ฉันกลัวที่จะมีฝันร้ายอีกเหรอ ฉันกลัวที่จะมีฝันร้าย หวังว่าครั้งนี้จะไม่เกิดฝันร้ายอีกนะ ก็หวังว่าให้เป็นอย่างนั้นนะ ก็หวังว่าจะให้เป็นอย่างนั้นนะ เอาอีกแล้ว โอเค ประตูบานนี้ไปแล้ว เหลือแต่ประตูบานนี้ทีเนี้ย เอ้า แปลไม่ทัน รอบนี้ประตูตรงกลาง โอ้ โอ้ วันเกิด โอ้ คุณมายังไงล่ะ คุณมานั่น ขอบคุณ แต่คุณรู้อะไรไหม ฉันไม่ได้รอคุณ อ้าว เฮ้ย ปิดตาก่อน อะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้า ฟไลแล้ว เฮ้ย เอ้า โอ้ สีหน้าดูแย่กว่าเดิมอีก หลังจากนี้ฉันต้องไปเดินเล่น เฮ้ย สีหน้าดูแย่ลงกว่าเดิมอีก T2 NPC เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว รอบนี้ไม่มีหน้า อะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่มีหน้าเหมือนกัน ฉันเตือนคุณแล้ว คุณไม่ได้ฟังฉัน You don't listen to me และตอนนี้ทางเลือกของคุณ กับตรงข้ามกับคุณ คืออะไรวะ คือกูเลือกอะไรผิดอ่ะ ก็ไม่นะ ร้านของเราปิดสำหรับคนแปลกๆอย่างคุณแล้วออกไปจากที่นี่เอาอ๋อ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เขาไม่มีหน้ากันแล้วอ่ะ เรียนรู้ที่จะช่วยเหลือ คนอื่น เป็นเรื่องน่าสมเพช เอาอีกแล้ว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  เอาอีกแล้วอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ทำไมทุกคนถึงใจร้ายกับฉันขนาดนี้ ฉันรู้สึก ไม่สบายอีกแล้ว ฉันต้องรีบกลับบ้าน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ประตูสุดท้ายแล้ววะ <laughs> ประตูสุดท้ายแล้ว มา จะเป็นรูปแบบไหนมึงก็มาเลย ฮะ สปอน ได้โปรดเปิดประตูให้ฉันหน่อย ฉัน อะไรนี่ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณรู้สึกแย่มากขนาดนี้ เฮ้ย <laughs> มองหน้าต่างได้ปะ ไม่ ไม่ จะไม่ยอมเปิดประตู เฮ้ย เดี๋ยวนะ เปิดดีปะ เปิดก็ได้ โดนกินคอมะเนี่ย โอ้พระเจ้า ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจทำร้ายคุณเลย ฉันจะไม่ทิ้งคุณอีกต่อไป คุณไร้เดียงสาเกินไป คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย รอบนี้ อะไร Objective อะไร เฮ้ย เอ้า ฮะ เอ้า ไอ้ไฟลิง ไอ้ไฟแหวน <laughs> อ้าว ไฟลิง มันเป็นความผิดของฉันหรือเปล่า ใช่จริงด้วย มันเป็นความผิดของฉัน ฉันไม่ควรปล่อยให้นายอยู่คนเดียว ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ สปอน ปล่อยเขาไป The End ขอบคุณสำหรับการเล่นและ support ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมคลิปนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะค่อนข้างที่จะสั้นนิดนึงเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย